สวัสดีค่ะ วันนี้มาทานกับข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ต้มแซ่บเนื้อ กับเมนูลูกชิ้น น้ำจิ้มค่ะ อันนี้มาเจอกันอีกแล้ว ผัดไทยโบราณ อันนี้ขนม อะไร หม้อแกง ผัดหน่อไม้ดองค่ะ แล้วก็ ผัก นี่ผักคะน้าผักกะหล่ำไม่ใช่คะน้าผักกะหล่ำน้ำชอบมากเลยค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะมื้อนี้ แซ่บแซ่บอันนี้หน่อไม้ดองของแซ่บเลยค่ะ ของแสลงกับความปวดเลย มาเด้อมาเด้อมาลงมือทานข้าวด้วยกันจ้า อันนี้ก็มาเจอเจอกันอีกแล้ว ผัดไทย ผัดไทยโบราณ อันนี้ลูกๆเขากินกันหมดแล้วค่ะแล้วพี่น้ำ ก็ กินไม่เยอะ แต่มาทานเป็นเพื่อนกันนะคะ ทานข้าว เดี๋ยวชิม ต้มแซ่บเนื้อ ต้มแซ่บเนื้อ นี่เป็นยังไง ดูก่อน ต้มแซ่บ ต้มแซ่บเนื้อ อืม เผ็ดเปรี้ยว ผ้าคีริ้วแหละผ้าคีริ้ว เนาะเป็นอาหารนะคะไม่ใช่ผ้าคีริ้วดูบ้าง มาทานด้วยกันแซ่บๆเนาะ ผัดไทยทานบ่อยจังผัดผัดไทยเจ้านี้อร่อย โบราณสูตรดั้งเดิม ต่อที่ต่อคิวกันซื้อเลยค่ะ ทานเกี๊ยวด้วยกันนะคะ เมนูทานง่ายๆกินง่ายๆไม่ต้องเลิศหรู อาหารพื้นบ้าน หั่นผักเยอะๆยิ่งดีค่ะ ไม่ค่อยเน้นพวกเนื้อพวกอะไรหรอกแต่ว่า พวก ลูกๆเขาชอบแล้วก็ซื้อมาทาน ก็ชิมบ้าง ก็อร่อยแต่ไม่ค่อยถนัดทานทางนี้ หน่อไม้ดองของโปรดค่ะ อืม